โลกมันเกิดมายังไงใครเป็นคนสร้างโลก มีพระอินทร์พระพรหมมาสร้างใช่ไหม แล้วก็ เขาเอาอะไรมาปั้นเป็นดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์สารพัดละมันมีเรื่องของมัน สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าใครถาม ก็บอกคุณใจเย็นๆสักหน่อยเถอะ นะ คุณใจเย็นๆสักหน่อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงสอนไว้ ว่า ถ้าจะคิดเรื่องอะไรสักเรื่องนึง ขอให้เรื่องนั้น เป็นไปเพื่อ เป็นการเป็นไปเพื่อการปรับปรุงตัวนะ เป็นไปเพื่อการ บรรเทาทุกข์ลงไปนะ ถ้า มันไปจับแง่คิดผิดแล้วก็เดี๋ยวเถอะ นอกจาก ไม่บรรเทาความทุกข์ลงไปแล้วยังเพิ่มความบ้าให้กับตัวเองด้วย จับแง่คิดใหม่ให้ดีก็แล้วกัน บางอย่าง ไม่จำเป็นต้องรู้ บางอย่าง ถึงจำเป็นต้องรู้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้เดี๋ยวนี้ อีกสักระยะหนึ่งก็ค่อยรู้ก็ยังได้ เหมือนอะไร ท่านถามว่าเหมือนอะไรนะอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง เหมือนกับ พระองค์อุปมาเอาไว้เหมือนคนที่ถูก ยิงด้วยลูกธนูอาบยาพิษ ไอ้ลูกธนูอาบยาพิษใครโดนยิงเข้ามีแต่ตายก็ตายเท่านั้นนะ ถ้ามัวชักช้าอยู่แล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้า ใครโดนยิงด้วยธนูอาบยาพิษ พอรู้ตัวว่าถูกยิงนะ ไหนจะโง่ไงไหนจะฉลาดกันคนหนึ่ง ใครจะยิงช่างหัวมันเถอะรีบไปหาหมอก่อนแล้วรีบรักษาซะ อ่า ส่วนอีกคนหนึ่ง ประกาศเปรี้ยงไปเลย ตราบใดยังไม่รู้ว่าใครยิง ไอ้คนยิงฆ่านี่มันมีวัตถุประสงค์อะไร มันชื่อเรียงเสียงไรโคตรพ่อโคตรแม่มันเป็นใคร ยิงมาจากทิศไหนถ้าไม่รู้อย่างนี้นะไม่รักษา ก็บอกได้อย่างเดียวมึง ตาย แหลกแหลวแป๋วเลยไอ้อย่างนี้ตายฉิบ เช่นกัน ความรู้บางอย่างถ้ารู้มันก็ดีโลกมันเกิดมายังไงดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์มันเกิดมายังไง แต่ว่า เอออายุของเราในยุคนี้นี่ หกสิบเอออะไรล่ะ ไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้ว อีตอนนี้เข้าเข้ามาแล้วสี่สิบห้าสิบแล้ว กูไม่มามาไล่หาอยู่แล้วโลกเกิดยังไงทำยังไงกูจะ <laughs> กิเลสมันหมดอีตอนนี้จะได้ทุกข์น้อยเออไอ้นี่จำเป็นมากกว่า ก่อนจะตายให้กิเลสมันน้อยกว่านี้จักหน่อยนึงเออหรือก่อนจะตายใช้หนี้ให้มันหมดซะก่อนเดี๋ยวจะไปใช้หนี้ข้ามชาติอืม หรือก่อนจะตายเก็บเสบียงไว้เยอะๆก่อนเว้ย ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาจนอีก หรือก่อนจะตายทำไงมันจะได้ฉลาดกว่านี้ชาติหน้าได้ไม่ต้องมาโง่อีก เลือกคิดเลือกจับมุมคิดเรื่องเลือกจับจับมุมมาค้นมาคว้ากัน ให้เหมาะให้สมดีกว่าเพราะอายุมนุษย์ไม่ได้ยาวเลย เพียงแค่ให้สติ สะกิดกันนิดนิดหน่อยหน่อยเพียงแค่นี้เดี๋ยวเขาก็จะได้คิด แล้วเดี๋ยวก็ได้เพื่อนมานั่งสัมมาอรหังด้วยกันนี่ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้นี่สำหรับคนอื่น ส่วนตัวเราเองจริงๆลึกๆเราก็ยังมีเรื่องที่สงสัยอยู่เยอะ ไม่ใช่ไม่มี นั่งไปก็สงสัยไปหลายเรื่อง แม้นั่งฟังเทศน์ตอนนี้ก็ยังสงสัยหลวงพ่อพูดเนี่ยมากล่อมเราหรือเปล่าวะเนี่ยอ่าอ่ามันเป็นไปได้ แต่ว่าก็ไม่ต้องมาสงสัยหลวงพ่อหรอก ถ้าสงสัยสี่เรื่องที่ว่ามานี้จะพุทธวิสัยฌานวิสัย กรรมวิบากของกรรมและโลกจินดาแล้วแล้วก็ ไม่เป็นไร เก็บความสงสัยไว้ เก็บความสงสัยแต่ไม่ได้ทิ้งนะเก็บไว้ก่อน เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจด้วย ว่าก่อนตายเราต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้นะเขียนเอาไว้เลยที่หน้ากระจกก็ได้ก่อนตายสี่เรื่องนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ก็ทำไง เออ แล้วจากนี้ ก็พุทธองค์ก็ทิ้งวิธีเอาไว้ให้ ทิ้งวิชา ทิ้งวิชาประจำโลกเอาไว้ให้สามวิชา วิชาที่หนึ่ง วิชาระลึกชาติได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ซึ่งวิชานี้ เริ่มต้น ตอนไหนเริ่มต้นเมื่อถึงปฐมมรรคแล้วถ้ายังไม่ถึงปฐมมรรค วิชาพวกนี้ไม่ต้องคุย จะเริ่มต้นเลยนับนับหนึ่งเมื่อถึงปฐมมรรค ถ้ายังไม่ถึงปฐมมรรคไม่ต้องมาคุย เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะรู้พุทธวิสัยฌานวิสัย วิบากแห่งกรรม แล้วก็โลกจินดาเมื่อไหร่ ก็เตือนตัวเองเออ เราจะต้องขยันนั่งนะ จะต้องเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันไม่ให้ขาดทุกทุกทุกคืนนะและที่ท่านท่านสั่งนักสั่งหนานะทุกชั่วโมงขอหนึ่งนาทีทุกชั่วโมงขอถึงนาทีฉันจะทำให้ได้นะ ทุกชั่วโมงฉันจะนั่งหนึ่งนาทีเป็นอย่างน้อยไม่ว่าฉันจะทำงานทำการอะไรอยู่ที่บ้านเตือนอย่างนี้ แล้วก็อีตอนก่อนจะนอนนะนะฉันจะต้องทบทวนความดีของฉันก่อนนอนนะ แล้วฉันจะเข้าไปนอนในองค์พระในตัวเนี่ยนะไม่ใช่นอนกลนครูดครูดอย่างกับหมู ฉันจะนอนอยู่ในองค์พระ ถ้าฉันถึงปฐมมรรคฉันก็จะเข้าไปนอนในดวงปฐมมรรค ท่านนึกอย่างนี้นอนอย่างนี้หรือตื่นตื่นปุ๊บนึกเลยสัมมาอรหังพร้อมกับนึกองค์พระนึกดวงแก้วเลย ฉันเตือนตัวเองอย่างนี้ ไม่ช้ายังไงก่อนตายฉันคงได้รู้เรื่องแน่เจ้าสี่เรื่องเนี่ย ที่เป็นอจินไตยสำหรับใคร จะไม่เป็นอจินไตยสำหรับฉันต่อไป มันเคยเป็นอจินไตยกับฉันมาหลายชาติยังไงก็ตามทีชาตินี้จะยอมให้เป็นชาติสุดท้ายที่เป็นอจินไตยของฉัน ฉันจะไปเอาความรู้ทั้งสี่เรื่องนี้มาให้ได้ ซึ่งความรู้เรื่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ให้ชัดเจนจริงๆอย่างน้อยก็ เข้าถึงธรรมกายโคตรภู แต่ถ้าได้เริ่มนับหนึ่งพอได้เขาเขาเป็นเราเราแล้วก็เออเออเอออย่างน้อยก็ปฐมมรรคชัดๆใสๆถ้าฟองไข่แดงไข่ไก่สักหนึ่งฟองนะอ่าเดี๋ยวฉันก็มีสิทธิ์ แต่สิทธิ์ฉันจะมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผุดขึ้นทีละองค์ทีละองค์นะอ่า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 อย่างนั้นได้ ถ้าเรามอง คำว่าอจินไตย ฟังคำว่าอจินไตย ชนิดไม่ปล่อยผ่าน พร้อมที่จะเอาคำนี้ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ในการบำเพ็ญตนเป็นกัลยาณมิตรให้กับชาวโลก ก็ ขอให้มองคำว่าอจินไตย ที่อยู่ในลักษณะอย่างนี้ แล้วเราจะได้ประโยชน์ ทีนี้ จากหลัก ของอจินไตยนี่เองทำให้เราได้รู้รู้อะไรแล้วอ๋อเนี่ย การที่จะ พิสูจน์หลักอจินเรื่องอจินไตยสี่เรื่องนี้เรามีความจำเป็น ต้องเป็นเรียนรู้วิชาประจำโลก วิชาประจำโลกอันที่หนึ่ง ระลึกชาติตัวเองได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ สองจุตูปปาตญาณ สามารถระลึกชาติคนอื่นได้ เมื่อสามารถระลึกชาติตนเองก็ได้ระลึกชาติผู้อื่นก็ได้การให้ผลแห่งกรรมมองชัดละอ๋อ เพราะเราอีชาตินั้นสวยอย่างกับนางฟ้าเนี่ยเลยไปค่อนขอดคนอื่นเขาว่าอุ้ยอย่างนั่นก็อ้วนอย่างนี่ก็ดำเลยชาตินี้ <laughs> อ้วนมากกักดำเป็นควายเลยเรา เห็นชัดแล้วทีนี้ไงวิบากแห่งกรรมมันเป็นอย่างนี้เอง มีชาววัดของเราหนึ่งคน แกเล่าให้ฟังนะเอ่ยชื่อก็รู้จักแต่ไม่เอ่ยละ แกปั้นพระสวยสวยอ่า แล้วแกก็เล่าให้ฟัง <laughs> ว่าเมื่อตอนแกเล็กๆแกก็ชอบส่องกระจกแล้วแกภูมิใจว่าแกก็หล่อไม่เบาเหมือนกัน <laughs> แม่ก็เลยประชดมาคำเออลูกเอ้ยนี่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะแม่ไม่อุ้มหรอกหน้าอย่างเองเนี่ย คำนี้ฝังใจมานาน <laughs> ตั้งแต่เด็ก แกก็ต้องแกก็ตะเกียกตะกายอยากจะรู้ว่ามันอะไร ในที่สุดแล้ว เมื่อแกถึงธรรมกาย แกก็มากราบหลวงพ่อท่าน มากราบหลวงพ่อกราบคุณยาย แล้วแกก็เลยได้รู้ว่าอ๋อ อีตอนชาติรูปหล่อนะจะไปค้อนขอดชาวบ้านเขาผลสุดท้ายอีตอนใกล้ตายเลยได้หน้าพิลึกพิลึกมาเป็นของแกในชาตินี้อ๋อ นี่เป็นตัวอย่าง จะดูวิบากแห่งกรรมก็ง่ายนะเนี่ยไปเอาสองวิชานี้มา ระลึกชาติตัวเองให้ได้ ระลึกชาติตัวอื่นคนอื่นให้ได้ด้วย แล้วถ้าให้ดีกว่านั้นแต่นี่ อันนี้ยากสุดอะไรนะ อาสวัคยญาณ วิชาที่สามออ่างสระอาสอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศกอไก่ อาสวัค อาสวัคขยะขอไข่ยอยักษ์ขยะแล้วก็ญาณ อาสวัคยญาณกำจัด กำจัดกิเลสให้หมดไปได้ พระที่เรียกว่าพระอรหันต์ ก็คือ พระที่ปราบกิเลสให้หมดไปคือบรรลุอาสวัคยญาณนี่แหละ ท่านบรรลุอาสวัคยญาณตรงนี้ ท่านก็เลยไปเห็นใจของท่านชัดๆเห็นกิเลสที่มันอยู่ในใจ มันไปทำโปรแกรมอยู่ในใจของท่าน ก็ อาศัยความที่ ทำใจให้หยุดให้นิ่งได้อย่างถาวร อยู่ในศูนย์กลางกายไม่ถอนออก ใจหยุดอย่างถาวรไม่ถอนออกไม่ขยับเขยื้อนแหละ ก็เลยสว่างจนกระทั่งเห็น กิเลสของตัวเอง เห็นโปรแกรมที่มันชักใยอยู่ในตัว เห็นชัด เมื่อเห็นชัดว่ามันชักใยว่าอย่างนี้ ไอ้ไอ้ความสว่างไอ้การเห็นนั้นก็เลยฆ่ากิเลสไปเหมือนอย่างกับ อะไร ก็เหมือนอย่างกับดวงอาทิตย์พอ โผล่พ้น ขอบฟ้าขึ้นมาก็ฆ่าความมืดที่ห่อหุ้มโลกออกไปอย่างนั้นนะ ฆ่ากิเลสไม่ต้องเอา เอาหอกเอาดาบเอาง้าวเอาทวนเอาปืนเอาระเบิดไปไล่ยิงไล่ฟันไล่ ไล่แทงกันเพียงแต่ว่า อ้าวเข้าศูนย์กลางกาย ให้ได้ แล้วก็ อยู่ที่ศูนย์กลางกายนั้นอย่างถาวร กิเลสต่างๆก็จะถูกกำจัดไปตามลำดับลำดับเหมือนดวงอาทิตย์เมื่อขึ้นมาอยู่กลางท้องฟ้าแล้วไม่ตกอีกอย่างนั้นน่ะอยู่ค้ำฟ้ามันไปเลยถ้าอย่างนั้น ความมืดก็กลับคืนมาห่อหุ้มโลกไม่ได้ฉันใด คนที่ใจเนี่ย ปักลงไปที่ศูนย์กลางกาย ได้อย่างถาวร ก็สามารถกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ฉันนั้นเหมือนกัน ก็เป็นอันว่าเรารู้แหละ ในโลกเนี่ยวิชาหลักที่ต้องรู้จริงๆเนี่ยสามเรื่องแค่นั้นแหละ แต่ที่เราไปเรียนกันตามหลักสูตรอะไรต่างๆยิ่งเรียนยิ่งโง่ โง่ไปเถอะ ชวนมาเรียนสามวิชานี่มันบอกไม่มีเวลา แต่ไปเรียนแต่มีเวลาไปเรียนเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าท่าเข้าทาง ก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้เวียนนานอยู่แล้วอย่างพวกเราเนี่ย นาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงใช้ ใช้อะไรใช้วิชาจุตูปปาตญาณ ไปดูมาให้แล้ว แล้วตรัสว่าไงเออลูกเอ้ยไอ้พวกเอ็งอ่ะ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดน่ะ มานับภพนับชาติไม่ไหวแล้ว แค่น้ำตาของพวกเอ็งน่ะ ซึ่งชาติหนึ่งก็มีไม่กี่ช้อนหรอก แต่รวมกันแล้วนะตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนทั้งบัดนี้น้ำตาของเอ็งแค่คนเดียวนั่นน่ะ ถ้าเก็บเอาไว้ยังไม่แห้งแล้วก็ มากกว่าน้ำในทะเลในมหาสมุทรอีกนะลูกเอ้ย ทำไมมันถึงได้ วนเวียนตายเกิดอยู่นานขนาดนั้นน่ะก็เองไปเลิกเลือกเรียนแต่วิชาขยะอยู่นั่นน่ะ เรียนวิชากะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้คอมพิวเตอร์อืม เราเป็นไงระลึกชาติได้ไหมบ่ได้บ่ได้ เรียนวิชาอะไร ไม่รู้เห็นเขาเรียนกันนั่นน่ะ สารพัดจะเรียนเรียนวิชาแต่งหน้าแต่งตาแต่งเข้าไปหน้าก็นิดเดียวละ ไม่ได้โตอย่างกับ <laughs> ฝาเรือนเลยแต่งไม่จบ ก็แต่งจนทั้งเกิดจนทั้งตายไม่ไปถึงไหนยิ่งแต่งหน้ายิ่งเหี่ยว เสร็จ <laughs> เสร็จ ผมก็มีไม่เท่าไรแล้วก็ สางกันอยู่นั่นน่ะนี่ถ้าสางกิเลสเหมือนอย่างกับสางผมนะป่านนี้ละเหาะไปหมดแล้วมันมาอยู่แถวนี้หรอก ไม่รู้จักเลือกเรียนไปเรียนวิชาไปเรียนอวิชชาซะ แต่วิชาที่ต้องเรียนสามเรื่องนี้ไม่เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิชาธรรมกายนี่ไม่คิดจะไปเรียน มันก็เลย ไม่ไปถึงไหน ไม่ไปถึงไหนน้ำตาเลย <laughs> น้ำตาท่วมฟ้าเลยมากกว่าน้ำในมหาสมุทร ถ้าเอาน้ำตาพวกเราทุกคนรวมๆกันที่นั่งอยู่นี่ตั้งแต่ชาติต้นท่วมฟ้าเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าพอฟังแล้วก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะคืนนี้จะไปดูละครทีวีคืนนี้จะไปดูหนังทีวีต่ออีก พระองค์ตรัสว่าไงเออ ได้ฟังเรื่องเหล่านี้แล้วเป็นไง ท่านว่า พระองค์ก็บอกว่าเออ ได้ฟังแค่เพียงแค่นี้ที่เราพูดเนี่ยก็ควรจะทำให้ เบื่อหน่ายสังขารได้แล้ว เลิกเขียนคิ้วทาปากได้แล้ว ไอ้ผู้ชายก็เลิกกินเหล้าสูบบุหรี่ได้แล้ว เลิกไปเกะเกะกะกะได้แล้วแล้วเลิกแล้วมาทำอะไรมาสัมมาอรหังมาเรียนวิชาสามกัน เร่งให้เข้าถึงปฐมมรรค เร่งเข้าถึงธรรมกายให้ได้ละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้ว เดี๋ยวจะได้ คำว่าอจินไตยเนี่ย ไม่มีค้างใจอีกต่อไป และไม่ว่าอะไรในโลกนี้ จะไม่มีข้อ